เด็กผู้หญิงคนนี้วางกระจกไว้ที่หน้าต่าง และเมื่อยามค่ำคืนมาถึงร่างกายของเธอก็เริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นน้ำแข็งโดยสมบูรณ์ ต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า แสงสะท้อนจากกระจกทำให้เธอละลายเร็วกว่าที่ควรจะเป็น และนั่นก็ทำให้เธอสามารถหลบหนีจากพ่อของเธอ ซึ่งยังคงถูกแช่แข็งอยู่ได้ ในวันนั้นมีพิธีแต่งตั้งผู้พิทักษ์จัดขึ้น เพื่อคัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นผู้พิทักษ์แห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์คนใหม่ เดิมทีผู้คนเชื่อว่าโลกเคยจมอยู่ในความมืดมิดอย่างสมบูรณ์ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีชายผู้แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อปรากฏตัวขึ้น เขาล่ามโซ่ดวงอาทิตย์และดึงมันเข้ามาใกล้โลกทำให้ธรรมชาติเริ่มเติบโตได้ ในขณะเดียวกัน ดวงจันทร์นั้นมาจากโลกแห่งความฝัน โดยถูกนำมาจากผู้พิทักษ์คนแรก ต่อมาทั้งสองต่างก็สร้างวิหารเคลื่อนที่ขึ้น เพื่อใช้ควบคุมการเปลี่ยนผ่านระหว่างกลางวันและกลางคืน ในพิธีแต่งตั้งผู้พิทักษ์คนใหม่ดูเหมือนจะถูกเลือกไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว เพราะมีผู้เข้าชิงสองคนที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อน ในช่วงพิธีเริ่มต้น ดวงอาทิตย์ได้เลือกผู้พิทักษ์คนใหม่ของมัน ด้วยการส่งลำแสงสีฟ้าส่องลงมาอย่างเจิดจ้า ตามที่ทุกคนคาดการไว้ แต่ในกรณีของดวงจันทร์แพะที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้เลือกผู้สืบทอดกลับสัมผัสได้ถึงความไม่บริสุทธิ์ในตัวของผู้สมัครคนโปรด จึงเลือกอีกคนแทนทำให้เกิดความสับสนอลหม่านไปทั่วทั้งโลก และถ้าคุณอยากดูเรื่องราวทั้งหมดแบบเต็มๆ ชื่อภาพยนตร์คือ MUNE The Guardian of the Moon